โอเคหมอไม่ปล่อยเวลาให้คิดเลยนะมีการขู่ด้วยโอ้ยคนไข้ครับสมมุตินะตรวจ โอ พี ดี นะครับตรวจ โอ พี ดี เนี่ยวันละหนึ่งร้อยคนนะหมอมีเวลาตรวจกี่ชั่วโมงแปดชั่วโมงอ่ะให้บวกหนึ่งเลยไม่กินข้าวด้วยหมอสปิริตจัดตรวจเก้าชั่วโมงหนึ่งร้อยหารเก้านะครับเก้า เก้า แปดสิบเอ็ด สิบเก้า สิบอ่ะเก้าสิบเก้าก็คือประมาณสิบเอ็ดคนต่อชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงมีกี่นาทีหกสิบนาทีเท่ากับเราได้ตรวจคนไข้ประมาณ กี่นาทีห้านาทีกว่าๆเข้าไปปุ๊บอ้าปากถามประวัติไม่ทันทำอะไรเลย ไม่มีเวลาหรอกครับมีเวลาแค่นี้ครับนะเดี๋ยวงั้นคนหลังรอตายห่าเลยนะอันต่อมาที่โดนคนไข้ complain อีกนะครับเขาบอกว่าอธิบายไม่เข้าใจขออัดเสียงก็ไม่ให้อัดมันเป็น พี ดี พี เอ เขาคือปกติเขาก็ไม่ให้อัดคลิปอัดเสียงอะไรอยู่แล้วเออคุณหมอที่เขาให้อัดก็คือเขาแค่ใจดีเฉยๆอ่ะซึ่งบางทีอ่ะผลในการรักษาหรือว่าผลการแจ้งอ่ะจะบอกว่าณวันนี้วินิจฉัยแบบนี้วันต่อไปอาจจะเปลี่ยนวินิจฉัยก็ได้เพราะว่าอะไรมันดูตามข้อมูลที่โผล่มาเออณวันนี้อาการอาจจะมีแค่นี้แลบมันออกมาแค่นี้เราเลยวางวินิจฉัยอันนี้ไว้ก่อนแต่สมมติผ่านไปอีกสักสองสามวันอาการเริ่มเปลี่ยนมีข้อมูลมีอะไรมากขึ้นมันเลยสามารถเปลี่ยนวินิจฉัยได้ดังนั้นบางทีการไปตรวจหมอคนที่หนึ่งแล้วผ่านไปอีกสองสามวันไปเจอหมอคนที่สองเฮ้ยหมอวินิจฉัยคนละแบบอีกคนแรกมันมั่วหรือเปล่ามันดูตามข้อมูลครับดูตามข้อมูลปัจจุบันว่าข้อมูลมันพอสรุปเป็นโรคอะไรเออแต่ปกติหมอจะคิดในใจหลายๆโรคอยู่แล้วนะแล้วก็รักษาไปตามแนวนั้นนะต่อมาครับพูดดีกับเราแต่หันไปด่าพยาบาลเออนี่พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเออแต่ว่าทำไมหมอชอบไปลงกับบุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่รู้อันนี้พี่ก็ไม่ชอบนะเพราะปกติพี่ก็ไม่เคยด่าพยาบาลด่าเภสัชหรือว่าด่าคนรอบข้างอยู่แล้วนะครับไม่ไม่เคยด่าใครเลยเออเป็นคนแบบใจเย็นเย็นมากคือทำไมพี่ด่าได้นี่ไม่โคตรเก่งเลยนะบอกก่อนอันต่อมาครับผมดูออกว่ายิ้มมารยาทไม่จริงใจโอ้ยแค่ยิ้มให้ก็บุญโขละในใจนี่อาจจะบอกว่าคุณเหนื่อยจะตายห่าแล้วแบบ เออทำไมอยากเห็นหมอนี่เหรอ หน้าบึ้งตลอดเหรอเออที่ยิ้มปุ๊บก็หาว่าเขาเสแสร้งอีกเรื่องมากจริงๆอันต่อมาครับหมอแสดงกิริยาดูถูกดิฉันและสามีมากยังไงอ่ะคือแบบหลีตาแล้วมองงี้เหรอไม่บางทีมันหมออาจจะแบบไม่มีแรงลืมตาแล้วไงคือตรวจมาถึงตอนนี้ก็ชีวิตจะหาไม่แล้วไม่ได้นอนมายี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะตาปือๆก็ได้เขาไม่ได้มองคุณด้วยสายตาอย่างนั้นหรอกเออหมอก็มีเวลามานั่งมองนั่งคิดอยู่แล้วข้อนี้เด็ดมากเลยครับชอบมากเลยแค่หน้าตาดีเท่านั้นแหละถึงยังรักษาอยู่รู้ไว้ด้วยอุ้ย beauty privilege สรุปคืออยากมารักษาหรือว่าอยากมาเจอหน้าหมอกันแน่ถ้าโดยสรุปรวมๆเนี่ยตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะแล้วคลิปที่สองคลิปที่สามหมอที่ไม่แก่เกินไปไม่เด็กเกินไปกลิ่นตัวหอมดูดีมีมารยาทแบบไอ้เหี้ยมึงมีแต่หมอในซีรีส์เกาหลีนั่นแหละนะที่เป็นทรงนั้นนะอ่ะลองขึ้นรูปตัวอย่างหมอเกาหลี อยากได้แบบนี้ใช่ไหมฝันไปเถอะไม่เจอหรอกในไทยอ่ะ